ค่ะสวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะพบกับแนนอีกครั้งค่ะวันนี้แนนมีเมนูของหวานที่ทุกคนต้องชอบแน่นอนแล้วก็อาจจะเคยกินกันนั่นก็คือ Honey Toast ค่ะ Honey Toast ชื่อคุณใช่ไหมนั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการทำแบบง่ายๆกันเลยดีกว่าค่ะมาดูวัตถุดิบกันเลย ค่ะสำหรับวัตถุดิบในการทำ Honey Toast นะคะนี่เลย ขนมปังค่ะเป็นขนมปังที่ไม่ได้ตัดหรือว่าถ้าตัดก็ได้แล้วแต่ กล้วยค่ะ เนยค่ะ อันนี้จะใช้เป็นเนยเค็มนะคะ เพราะจะทำให้ขนมปังเรามีรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้น น้ำตาลไอซิ่งค่ะ น้ำผึ้งค่ะ ถ้าชื่อว่าฮันนี่ก็ต้องเป็นน้ำผึ้งอยู่แล้ว ไอติมวานิลาค่ะ ถ้าใครชอบรสอื่นก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ วิปปิ้งครีมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำขนมปังกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำขนมปังในการทำฮันนี่โทสต์กันเลย เดี๋ยวเราจะมาเตรียมขนมปังใส่เนย เราจะใช้มีดตัดขนมปังนะคะ แต่ถ้าที่บ้านใครไม่มีสามารถใช้มีดธรรมดาก็ได้ เราก็ตัดลงไปเลย เราจะตัดให้เป็นตารางตารางนะคะ แต่ไม่ขาดนะ เนี่ยเอาแค่นี้พอ โอเค ตัดลงไป แค่นี้ โอเค เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเนยมายัดลงไปตามช่องของมัน จะทำให้ดู เราก็ตัดเนย นี้ใช้เป็นเนยเค็มนะคะ แล้วก็ยัดลงไปอย่างนี้เลย เพื่อที่ตอนเราเอาไปอบเนี่ย เนยมันจะได้ละลายแทรกซึมเข้าไปในตัวขนมปัง ทำให้มีรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ นั่นแหละ อร่อย โอเค อย่างนี้เลยตามทุกช่องเลยนะคะ มันจะได้ซึมเข้าหากันได้ทุกด้าน เดี๋ยวเรามาดูตอนแนนยัดเสร็จทุกอันกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็ยัดเนยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน นี่เราจะใช้ทุกช่องเลยนะคะ แล้วก็วางเนยข้างบนด้วย เพราะว่ามันจะได้ซึมเข้าหากันทุกที่ของขนมปัง แล้วก็ถ้าใครซื้อแบบที่ไม่ที่ตัดแล้วมาเนี่ย เราก็เอามาเรียงๆกันอย่างเงี้ย แล้วก็หั่นทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน ถ้าไม่อยากใช้เตาอบ เราเอาเนยไปละลาย แล้วก็เอากระทะ มาตั้งไฟอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาขนมปังเนี่ยย่างกับกระทะก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกัน ใช้อุณหภูมิที่ 180 ถึง 200 อย่างงี้ก็ได้ แค่เราจะเอาแค่เนยละลาย แล้วก็จะทำให้ตัวขนมปังของเราเนี่ยมันกรอบมากยิ่งขึ้น ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนมันได้ที่กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับฮันนี่โทสต์ของเรานะคะ ตอนนี้แนนก็อบเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่ จริงๆมันจะ บานออกหน่อย เราก็เอามือเนี่ยกดๆให้มันดูสวยงามแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการตกแต่งจานกันเลยดีกว่านะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับฮันนี่โทสต์จานนี้นะคะ เอาไปกินกันได้ทั้งบ้านเลย สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ นี่ ยอด